สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ รีวิวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับวันอังคารที่30สิงหาคม2565ครับผม ครับก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ มาดูพาดหัวข่าวใหญ่กันเลยครับหลานรัฐมนตรี โวยแบล็กเมย์โร่มอบตัวปัดมอมยาดาราสาวอ้างสมยอมไม่เคยคบ แค่รีวิวสินค้าทนายตั้มพาเหยื่อบุกบชก.จี้โอนคดีหลานชายอดีตรัฐมนตรี มอบตัวคดีมอมยาขืนใจดาราสาว ยันผมถูกแบล็กเมย์โวยมีหลักฐานแชทแน่นแฉไทม์ไลน์ ซัดฝ่ายหญิงให้ท่าสมยอมไม่ได้ข่มขืนแน่นอนแจงไม่เคยคบแค่ติดต่อรีวิวสินค้าคุยกันไม่ถึงเดือน เสียใจคำพูดทนายดังวอนสื่อช่วยเป็นกระบอกเสียงชี้คดีฉาวเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวชื่อเสียงวงตระกูลลั่นไม่มีเส้นสาย ด้านบนสุดนะครับลีลาบิ๊กตู่ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการอุปกรณ์ป้องกันประเทศและสาธิตการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารที่ Challenger 1นะครับศูนย์แสดงสินค้าการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีหยิบปืนกลขึ้นมาทำท่าเล็งสร้างความฮือฮา ขู่ใครหรือเปล่าหรือว่าเล่นๆสนุกสนุก บิ๊กเด่นฉลุยนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสเป็นผบ.ตร.คนใหม่นะ ลิซ่าคว้า Best K-pop เวทีโลก VMA 2022 สร้างตำนานศิลปินไทยคนแรกแบ็คพิงค์ กรี๊ดลั่นทั้งวงนะครับนี่ฮะ ลิซ่ามโนบาลครับ เด็กชาวบุรีรัมย์นะครับไม่น่าเชื่อยิ่งใหญ่มาก สกู๊ปหน้าหนึ่งนะครับลดลงทั้งที่มหัศจรรย์กินซุปเปอร์ฟู้ดลูกพลาดน่าเสียดาย โตลั่นนายอภิดิหรือเอ็มอินทุลักษ์ หลานชายอดีตรัฐมนตรีถูกกล่าวหาข่มขืนกระทำชำเรานักแสดงสาวพร้อมทนายความปฏิเสธลั่น หลังเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.โชคชัยตาม หมายเรียก โละสัญญาสร้างตึกโรงพยาบาลร้างผู้ว่าสุราษฎร์ไม่ทนเจอ อีก2ที่ที่สมุยชัยยาสะบัดปากกาเลิกสัญญาสร้างตึกผู้ป่วยนอกสุราษฎร์ทันทีผู้ว่าไม่ทน เผยก่อสร้างงวดที่18เหลือเนื้องานแค่ 1% ส่งมอบไม่ได้ใจดีผ่อนปลนให้8หน ต้าน กลุ่มพลเมืองเพื่อเสรีภาพในการสื่อสารยื่นค้านรวม True d t a c โดยหักซิมสีฟ้าสีแดงแสดงจุดยืนที่กสทช.ครับ นี่คือหน้าหนึ่ง Daily News นะครับหน้า2ก็เป็นเรื่องของลิซ่าเป็นเรื่องของ ตึกโรงพยาบาลร้างแล้วก็ผบ.ตร.คนใหม่นะครับ มีดารายูจูอึนปลิดชีพนะครับ ที่ไหนเอ่ยนู่นนะก็น่าจะเป็นเกาหลีเนาะ สอบเสริมกระสอบจุดเสี่ยง อ้างจับตำรวจแชทขยี้กามนะ ปอคอยจับน้ำสมุนไพรอันตรายหน้า3นะครับหน้า3การเมืองดุลอำนาจเปลี่ยนมือ สองพี่น้องสลับฉากนะครับ พี่ชายที่แสนดีนี่หนังสือเล่มใหม่ อยากหามาอ่านเหมือนกันมาดูขาประจำฮะลุ้น พลเอกประยุทธ์นั่งอยู่ในหลุมนะทางขวามือก็คือจะฝังกลบหรือ อีกทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็น กระไดปีนขึ้นไปนะฮะ รัฐบาลโชว์ผลงานทวงคืน วัตถุโบราณนะครับ ลดลงทั้งที่มหัศจรรย์กิสุพูดลูกพลาดน่าเสียดาย คมคิดคนเขียนช่วยปกป้องคนดีช่วยปกป้องคนดีนะ ต้องย้ำกันชัดๆที่คดีปปช.ไม่ใช่คดีทุจริต และนายนิพนธ์ไม่เคยโดนสอบสวนมาก่อน หรือโดนฟ้องในคดีทุจริตแต่เป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ตาม157ประมวลกฎหมายอาญา และเป็นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาผลประโยชน์ตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา ต้องรอดูบทสรุปการปกป้องประโยชน์ของชาติจะได้รับการตอบแทน อย่างไรงานนี้เชื่อถือองค์กรอิสระเป็นเดิมพัน ใครเป็นคนดีอะ ดู Daily New Variety ครับ เรื่องของว่าวควายนะ ส่องหัตถศิลป์พลังวัฒนธรรม ว่าวควายเอกลักษณ์ว่าวภาคใต้นะครับนี่ว่าวควาย ว่าวควายนี่ก็ เป็นงานวิจัยนะครับ ของอาจารย์ ดร.เจตสฤษดิ์สังขพันธ์คณะรัฐศาสตร์มหาลัยหาดใหญ่นะครับ และผู้ช่วยศาสตราจารย์เกตวาบุญประการ มหาลัยหาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ว่าวควายของจังหวัดสตูลเป็นงานหัตถศิลป์ที่มีเอกลักษณ์ แง่มุมทางวัฒนธรรมนะครับ นี่ฮะออกแบบตกแต่งได้หลายรูปแบบนี้ฮะอาจารย์เจตสฤษดิ์ กับ ดร.เกตวานะฮะ อ๋อนี่ฮะว่าวควายก็เพิ่งได้ยินครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ อันนี้หน้า5นี่อ่านสนุกนะครับ อ่านสนุกมากๆเลย วันนี้ครม.นัดแรกรักษาการนายกพี่ใหญ่บิ๊กป้อม ประวิตรนั่งเป็นประธานการประชุมแทนที่น้อง นอกไส้บิ๊กตู่นะครับประยุทธ์จันทร์โอชาทุกสายตาจับจ้องไม่กระพริบ ว่าบิ๊กป้อมจะนั่งเก้าอี้รองเบอร์หนึ่งและจะนั่งหัวโต๊ะในตำแหน่งนายก อันดามัน ดูแล้วมีความเป็นไปได้สูงที่บิ๊กป้อมจะนั่งตำแหน่งหัวโต๊ะเก้าอี้นายกเพื่อประกาศศักดาถึงบารมี ที่มีอย่างล้นฟ้าบิ๊กตู่ ประยุทธ์ก็ถูกจับตามองว่าจะเข้าร่วมประชุมครม.ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมหรือไม่ หรือจะนั่งประชุมอยู่ที่บ้านฟังออนไลน์เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ หรือลาพักร้อนที่ตรากตรำมาถึง 8 ปี กระแสในโซเชียลมีการพูดถึงกันมากเป็นทางเลือกของประเทศไทยหลังบิ๊กตู่พักงานจากตำแหน่งนายกกลับไปเป็นขวัญใจของอาจารย์น้อง นราพรจันทร์โอชาที่บ้าน คนไทยได้ของขวัญผูกโบชิ้นใหญ่มาเป็นบิ๊กป้อมคงต้องวัดความรู้สึกของจิตใจคนไทยมีความภูมิใจหรือพอใจขนาดไหน ออกมาเคลื่อนไหวอย่างหนักในช่วงนี้กลัวประชาชนคนไทยจะลืมนึกถึงน้องแหม่มบิ๊กอาย นฤมลภิญโญสินวัฒน์แห่งบ้านรอยต่อชื่อเจ้าพูดเศรษฐกิจไม่ว่าตลาดหุ้น ในประเทศที่ตกลงมารวมไปถึงอดีตผู้อำนวยการ ออมสิน ธนาคารออมสินที่เคยมีข้อสงสัยติดตัวมาการจัดซื้อจัดจ้างตั้งแต่อยู่แบงก์เอกชนสีเขียว ลองไปถามดูว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ความคืบหน้าในการประมูลรถอเนกประสงค์ของอบจ.สงขลาสมัยที่นิพนธ์บุญญามณีรมช.มหาดไทยเป็นนายกอบจ.ขณะนี้ตำรวจจับกุม ผู้กระทำความผิดหัวประมูลปลอมเอกสารได้บางส่วนบางส่วนหนีไปต่างประเทศส่งฟ้องผู้กระทำความผิดแล้ว อันดามันไม่เข้าใจคณะกรรมการปปช.ที่ยังตามจองเวรไม่เลิก ทั้งที่นิพนธ์น่าจะได้รับคำชมกรณีพยายามปกป้องผลประโยชน์ของประเทศ ข่าวใหญ่วงการเศรษฐกิจธนาคารไทยพาณิชย์ประกาศเสียงดัง ชัดออกจากการซื้อบิตคับ จากศาสดาผู้ รู้ไปทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง บริษัทนี้โดนกรรมการตลาดหลักทรัพย์กลต.เล่นงานปั่นเหรียญสร้างมูลค่าการซื้อขายให้คนไทยหลงเชื่อ ขับวิ่งไป500วันนี้ตกเหลือ50 บาท แค่10 เท่าเองซื้อก๋วยเตี๋ยวชามไม่ได้สงสารนักศึกษาลูกเล็กเด็กแดงเอาเงินพ่อแม่ ญาติพี่น้องมาลงทุนเพราะดูศาสดาหัวฟูออกทีวี พูดถึงความเก่งกาจของตัวเองจนคนหลงเชื่อ ได้แสงไปเต็มๆกับความหายนะนักลงทุน อีกหลายหมื่นรายใครจะรับผิดชอบนี่ฮะ เต็มๆเลยบิตคับเจอ เดลินิวไปแต่เดลินิวก็ยังไม่บอกชื่อนะไม่บอกชื่อ ให้คิดเอง ตอนนี้ป้ายบิตคับ ก็คงจะลงจะไปเยอะแล้วนะ จากแถวในกรุงเทพมาถึงนี่นะ พูดถึงสยามไบโอไซแอนนะ พูดถึงวัคซีนต้านโควิดแล้วอันดามันนึกถึงวัคซีนจากจีนที่บริษัทยิ่งใหญ่ของไทย นำเข้ามาหลายหมื่นล้าน ฉีดไปฉีดมา นำเข้าประเทศไหนไม่ได้เลยอยากรู้ว่าวัคซีนที่เหลืออยู่ในสต็อก ทำลายทิ้งหมดไปเท่าไหร่ ส่วนสยามไบโอไซแอนซ์ผู้ผลิตวัคซีนเอสตราเซเนกา ประกาศผลกำไร เพิ่มขึ้น100เท่า อันดามันอยากเห็นกำไรส่วนนี้ช่วยเยียวยา ผู้ที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 สยามไบโอไซแอนซ์ ผลิตวัคซีนขายตรงไปตรงมายังกำไรขนาดนี้ นึกถึงผู้ผลิตวัคซีนค่ายอื่นก่อนหน้านี้ เคยถูกเรียกว่าวัคซีนเซินเจิ้นวัคซีนน้ำเปล่าน่าจะมีกำไรหลายหมื่นล้าน รวมถึงเงินทอนที่กระเด็นไปที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือถุงมือยาง ชวนให้น่าสงสัยครับโอ้โห สยามไบโอไซแอนนี่ บริษัทของในหลวงร.10เลยนะครับ ตรงๆเลย ก็เดลินิวยังอุตส่าห์เขียนถึง ตอนท้ายนะครับ6ครับก้าวไกลนะ บิ๊กตู่ย้ำมีกำลังใจดีอยู่แล้วอนุทินชาญวีรกูลยังไม่มีสัญญาณปรับครม.วิษณุเครืองามบอกช่วยย้ำยังไม่จำเป็น วิษณุบอกไม่มีเหตุอะไรต้องให้ยุบสภา กกต.รอกฎหมาย ลูกออกก้าวไกลหวังสส120เก้าอี้ ประชาธิปัตย์ว่าไง ประชาธิปัตย์บินเผยตีความกฎหมายพรรค คำร้องใหม่ให้ลองส่งศาลเห็นชอบออสหญิงคนแรกนี่ นารีตันทเสถียรนี่เป็น อัยการสูงสุดหญิงคนแรกศิระคุกคดีหมิ่นหมอเหรียญทอง ภาษีเจริญในเขตโปร่งใสสุด แล้วก็ DSI ยัน หยาดทิพย์ไม่เกี่ยวกับแชร์นะครับ ยืนยันไล่ออกรองเลขาปปช. 7ครับ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมพัฒนาหลักสูตรวัฒนธรรมในชุมชนนะครับ เรื่องโควิดไทยก็ไทยป่วยโควิดใหม่ 1.2 พันตาย 26 หักซิมฟ้าแดง ค้านรวมทูกับ ดีแท็กนะ พ่อค้าลืมรุมยำน่วมทัวร์กินและชักดาบ 8 ของ Daily News นะครับผู้โดยสารระบบรางทุบสถิติ 1.3 ล้าน แซงทะลุ 1.2 ล้านก่อนโควิดเก็บตังสายสีเขียวไม่ลด เสร็จ 100% ถนนเลี่ยงมิตรภาพธุรกิจ การบินเลิกศาสตร์ราคาสู้อันนี้แอร์เอเชียก็จะเปิด เที่ยวบินสุวรรณภูมินิวเดลีนะครับ เห็นว่าจะเปิดไปออสเตรเลียด้วยนะครับ นี่ฮะเป็นสุวรรณภูมิเมลเบิร์น3เที่ยวต่อสัปดาห์ นะครับสุวรรณภูมิซิดนีย์4เที่ยวต่อสัปดาห์ททท.กับแกร็บก็ดันท่องเที่ยวนะครับ โอนเงินสนั่น 1.21 แสนล้านพิษโควิดดันไทยแชมป์โลกนะครับ เศรษฐกิจนะครับธกส.เปิดแผนกดหนี้เน่าพุ่ง สร้างอาชีพปรับหนี้ตรึงดอกนะครับ ในชิ้นส่วนปรับตัวรับ AV ธนาคารประเทศไทย คุมลิสซิ่งหวังลดหนี้ RS ไล่ซื้อธุรกิจ ครึ่งปีหลังคึกคักรายได้เกษตรกรพุ่ง 10.7% ยอดขาย จักรยานกระเตื้อง รถจักรยานยนต์กระเตื้องครับ50นี้เป็นเรื่องภูมิภาคนะครับนกทพ.ปรับแผนการเชื่อมโยงข้อมูลนายก นาจัดปันสุข ที่นู่นน่ะตำบลพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครด้วยครับ อบจ.สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอยุธยาหนุนบูชาแม่โพสพ นำร่องวิถีชีวิตชุมชน เกษตรอุทัยธานีแนะ3ปฏิบัติกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลัง จังหวัดราชบุรี ร่วมใจบริโภคลำไยนะครับช่วยเหลือ สหกรณ์ปลูกลำไยภาคเหนือครับผม อันนี้กีฬากับบทความนะครับเปิดใจแพมแพตตี้สองพี่น้องนักขี่ม้า กับฝันนั้นยิ่งใหญ่นำธงไทยไปสู่ระดับโลก เสพบอมิสมดร.โอว่าไง อายุ78ถือว่าแข็งแรงโดยรวมเหมาะสมวัยโรคประจำตัวไม่มีเบาหวานไม่เป็นความดันไม่มี อยากเข้ามาปรึกษาขอ คำแนะนำเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชาย นะครับ อันนี้หน้า12เรื่องสตรีกับต่างประเทศนะครับ อันนี้สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับ2แบรนด์สัญชาติไทย Celebrity สาย food lover เปิดประสบการณ์ลิ้มรส UN มองสถานการณ์สิทธิมนุษยชนเขมรต้องปฏิรูปอย่างจริงจังปากีสถานวอนชาวโลกช่วยเหลือ ฝ่ามหาอุทกภัยอย่างเร่งด่วนที่สุด ชาย2คนย้ายสัมภาระออกจากพื้นที่น้ำท่วมทางปากีสถานนะครับ ผู้เสียชีวิต 1,000 คนแล้ว ชุมชนเมืองเกษตรนะครับแก้ขนส่งกระทบจราจรทวีวัฒนา ชวนช็อปสร้างรายได้เป็นทุนผู้ต้องขังครั้งแรกเปิดขาย ฝีมือหลังโควิด อันนี้ปล่อยปลา ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แปรรูปข้าวอินทรีย์สร้างความเชื่อมั่นสู่ชุมชนนะนี่ที่สุรินทร์นะครับ แห่เหมาซื้อทุเรียนตรัง ซื้อทุเรียนที่ตรัง คลองสามวาแล่งโกยผักตบ 6 จุด หน้า 14 บันเทิงนะครับ 50 ยังแจ๋ว แอนซีเรียมเปิดเรื่องรับ สามีจัสตินหวงหนัก ห้ามลงรูปโป๊ ห้ามรูปโป๊ลงโซเชียลนะครับ วัย 50 กะลัดนะ แป๊บเดียวเนาะ 50 แล้วแท่งเปิดใจ ตรงสเปคนิโคแฟนคลับเชียร์ตัวโกง อ้ำธันวานักแสดงนายแบบดีกรีนักบินเปิดพื้นที่เพื่อชีพคนบนฟ้า อันนี้หน้ากีฬานะครับหน้ากีฬา วันนี้มวยนะ วันอังคารนะครับศึกมวยมันสนามเมืองทู24คู่เอก9มงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่กับดอนคิงโยธาลักษ์มวยไทย คู่รองขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่กับพยัคฆ์พันล้านน้อยสี่มุมเมือง โอ้คู่แรกลาวสตาร์เกียรติธงยศ จะชนะขุนไกล ไกลศิลปภพบ็อกซิ่ง น้ำตาลเดือดเกียรติชัดชัยกับเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดีย เปิดช่องทู24ครับ 6 โมงเย็น กีฬาเดลินิวหน้าสุดท้ายเลยครับสาวไทยจบที่3รับต้องแก้เยอะหน้าตาสดใสเชียว ก็หลังจากชนะนี่แหละครับเวียดนาม ได้อันดับที่3 PP TV วอลเลย์บอลหญิง ที่ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ธนาธรไทยทีมแรกธนาธรจึงเรื่องเรืองกิจนะครับ ไปหน้าอีกรอยแต่ยิ้มได้เข้าร่วมทีมทูเซาท์ไทยแลนด์สว่างจิตแซ่เงาซ้ายและสุพัฒน์บุญเจือ หลังเข้าเส้นชัยศึกเทรลใหญ่ของโลกที่ UTMB ที่ฝรั่งเศสนะครับ ระยะทาง 302 กิโลเมตร ทำเวลา 152 ชั่วโมง หรือมากกว่า 6 วันเป็นทีมไทย ทีมแรกนะครับ ที่พิชิตระยะนี้ได้สำเร็จโหสุดยอดมากคุณธนาธร เพชรมณี CPF เสียโบ๊ทว่าไง พรุ่งนี้นะครับเปิดเชียร์ได้เลยนะครับ 224 224 นะครับศึก CPF ยอดมวยโลกนะครับคู่เอกเพชรมณี CPF ป้องกันแชมป์โลกสตรอเวท 105 ปอนด์นะครับกับโนริฮิโตะทานากะผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นนะครับ เปิดชมได้เลยนะครับพรุ่งนี้เพชรมณี CPF ขอบคุณ แฟนรายการทุกท่านนะครับเดี๋ยว เสียโบ๊ทณัฐเดช วชิรณัฐวงศ์เป็นโปรโมเตอร์มา10 ปีได้รางวัลผู้จัดรายการ มวยดีเด่น ครับโอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ นักมวยไทยสมัครเล่นชาย1คาตมารุศรีกัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ นักมวยสมัครเล่นหญิงที่รางวัลนะครับนางสาวสมฤทัยสิริปทุม นักมวยสากลสมัครเล่นชาย10 เอกวุฒิชัยยุรชัยนักมวยสากลสมัครเล่นเรือตรีหญิง สุดาพรศรีสอนดีนักมวยไทยอาชีพดีเด่น นายลิขิตาประโคนหรือฟุกน้อย ฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับแล้วก็นักมวยไทยหญิง อาชีพนะครับนางสาวนิรวรรณตังจิวเสน่ห์จันทร์สจ.โจ้งปราจีน ส่วน นักมวยสากลอาชีพดีเด่นครับนายปัญญาประดับศรีเพชรมณี CPF นะครับ ขอบคุณมติชนนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับสวัสดีครับ